บทที่ สิบสอง วิธีที่จะได้ยินเสียงที่สุภาพอ่อนโยนและมองไม่เห็นที่สามารถนำทางคุณไปสู่ความมั่งคั่ง จิตใต้สำนึกของคุณได้เสาะหาหนทางที่จะปกป้องคุณอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคุณจึงควรที่จะเรียนรู้ที่จะรับฟังการหยั่งรู้ที่อยู่ภายในที่พร้อมอยู่เสมอ ตัวตนเชิงจิตวิสัยของคุณจะปกครองอวัยวะที่สำคัญทั้งหมดของคุณ มันจะบำรุงรักษาพวกมันต่อไปให้อยู่ในสมดุลยภาพและความสมดุล นอกเสียจากว่าจิตสำนึกของคุณจะไปรบกวนมันด้วยความกังวล ความไม่สบายใจ ความกลัว และความคิดในแง่ลบต่างๆ ความคิดในแง่ลบเหล่านี้ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่บรรทัดฐานจากเบื้องบนภายในจิตใจส่วนลึกของคุณ ภายในจิตใต้สำนึกของคุณคือการแสดงตัวอยู่ของพระเจ้า ซึ่งบางคนเรียกว่าตัวตนที่อยู่สูงขึ้นไป จิตเหนือสำนึก สิ่งที่ฉันเป็น หรือพระคริสต์ในตัวคุณ ความหวังแห่งความรุ่งโรจน์ คำเรียกทั้งหมดนี้มีความหมายถึงสิ่งเดียวกัน จิตใต้สำนึกของคุณจะตอบโต้ต่อคำชี้แนะ และคำสั่งทางจิตสำนึกของคุณ เนื่องจากสิ่งนี้คุณจึงสามารถฝึกฝนจิตสำนึกของคุณ ให้รับรู้ถึงการพร้อมใช้งานของจิตที่เป็นจิตวิสัยในทิศทางที่ถูกต้อง ขณะที่คุณรู้สึกผ่อนคลาย และจิตใจของคุณได้อยู่ในความสงบสุข จิตสำนึกของคุณนั้นก็จะมีความปรองดองอย่างใกล้ชิดมากขึ้น กับจิตใต้สำนึกของคุณ จากนั้นเสียงภายในของการหยั่งรู้ ก็จะถูกได้ยิน และถูกรู้สึกได้อย่างชัดเจน และอย่างแตกต่าง